สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รินมาแชร์วิธีทำกระทงจากหัวปลีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ให้เราลอกหัวปลีออกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แม่รินจะใช้กลีบที่เราลอกออกนะคะ จะทำเป็นกลีบกระทงแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราจะตัดตรงหัวนี้ออกนิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งค่ะ เราจะตัดความยาวประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราพับไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นลวดเส้นเล็กค่ะ ตัดความยาวประมาณ สิบ เซนนะคะ ปักลงไป เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือหัวปลีชั้นนอกนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วก็จะได้ออกเป็นสีแดงเลือดหมูแบบเข้มนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ สีแดงเลือดหมูผสมกับขาวนิดๆค่ะ ก็คือเราจะใช้กลีบของหัวปลีด้านในเข้ามาอีกนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ เสร็จแล้วทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัดแบ่งครึ่งนะคะ อันนี้นะคะเราจะตัดยาวนิดนึงค่ะ จะใช้ความยาว สิบเจ็ด เซนนะคะ วิธีพับกลีบนะคะ เราก็พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราใช้ลวดเส้นเล็กนะคะ ความยาว สิบ เซน ปักลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีติดนะคะ กลีบสีอ่อนจะยาวกว่ากลีบสีเข้มนะคะ เราจะเริ่มติดกลีบสีอ่อนก่อนค่ะ วิธีติดนะคะ เราจะหันด้านนี้ขึ้นมาค่ะ ด้านโคนสีขาวๆนะคะ ชั้นแรกติดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะ เราจะติดที่เป็นสีแดงเข้มค่ะ วิธีติดนะคะ เราก็ ติดลงไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปให้เราปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลางก่อนนะคะ ต่อไปเราจะใส่เกสรแบบนี้นะคะ ตัดด้านล่างออกแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราวางลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองค่ะ ให้ตัดก้านออกให้สั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไป ล้อมธูปกับเทียนไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ